สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Mushroom Horror วันนี้เราจะมาสปอยหนัง horror สยองขวัญที่มีชื่อเรื่องว่า Talk to Me เรามาเริ่มกันเลยครับ หนังเปิดฉากมาที่ประเทศออสเตรเลีย ที่งานปาร์ตี้แห่งหนึ่ง ชายคนนี้มีชื่อว่าโคลเขากำลังตามหาน้องชายของเขาที่ชื่อดักเก็ตคนรู้จักบอกว่าเห็นเขาอยู่ข้างใน และดูเหมือนจะมีอาการแปลกๆ มีคนมากมายมาที่งานปาร์ตี้ และทุกคนก็ดูสุดเหวี่ยงกันมาก โคลเดินเข้ามาในครัว หญิงคนหนึ่งบอกให้เขาไปดูน้องชายหน่อย และชี้ว่าเขาอยู่ในห้องข้างใน โคลเดินมาถึงห้อง ก็พบว่าประตูนั้นล็อกอยู่ เขาตะโกนบอกให้เปิด ก็มีเสียงของดักเก็ตตะโกนดังโวยวายอยู่ในห้อง เขาตัดสินใจกระแทกประตูให้พัง เปิดมาก็เห็นน้องชายตัวเองนั่งซึมอยู่ที่เตียง และมีบาดแผลบนร่างกาย ดักเก็ตพูดว่าปู่บอกว่านายจะทำร้ายคนอีกหลายคน เขาเอาเสื้อมาคลุมน้อง และบอกว่าปู่จากพวกเราไปนานแล้ว เขาพาน้องชายมาที่ครัว แล้วก็ไม่พอใจที่มีคนมากมายกำลังถ่ายวิดีโอน้องชายของเขา มีเสียงหยิบมีดดังขึ้น แล้วดักเก็ตก็ใช้มีดเข้ามาทำร้ายพี่ชายของเขา ทุกคนตกใจวิ่งหนีแตกตื่น เขาเดินออกมาข้างนอก แล้วก็ตัดสินใจจบชีวิตตัวเองลงครับ หนังสลับมาที่งานพิธีศพแห่งหนึ่ง หญิงสาวคนนี้เธอชื่อมีอา เธอมางานครบรอบพิธีศพของแม่ที่จากไปแล้ว2 ปี เธอเสียใจกับเรื่องนี้มาก และยัง move on ไม่ได้ มีอากลับมาที่บ้าน พ่อเข้ามาทักทายและแสดงความเป็นห่วงเธอ เธอรับโทรศัพท์สายหนึ่ง ในสายถามว่าเธอมารับเขาได้ไหม ซึ่งเธอก็โอเค เด็กหนุ่มคนหนึ่งเล่นกับเพื่อนอยู่ที่ลานสเก็ตบอร์ด เขาชื่อไรลี่ เขาบอกกับเพื่อนว่าพี่สาวเขาไม่ยอมมารับ เลยต้องโทรรบกวนให้มีอามารับเขาแทน มีอาขับรถมาถึง เธอทักทายทั้งสองคน แล้วก็รับไรลี่ขึ้นมา เปิดเพลง Chandelier ของเซีย แล้วร้องกันสุดเหวี่ยงมาก ทั้งสองคนมาถึงบ้านของไรลี่ เธอทักทายพี่สาวของเขาที่ชื่อเจสทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทกัน มีอาเปิดวิดีโอในกลุ่มให้ดู เป็นหญิงสาวคนหนึ่งที่กำลังนอนชักอยู่บนเก้าอี้เหมือนวิญญาณเข้าสิง เธอบอกกับเจสว่าคืนนี้เขาจะลองของกันอีก เลยชวนเพื่อนไป เพราะอยากรู้ว่ามันของจริงไหม เจสปฏิเสธ เธอเล่าเรื่องที่คิดถึงแม่ให้ฟัง และแซวเรื่องแฟนหนุ่มของเจสที่ชื่อแดเนียล เขาเคยเป็นแฟนเก่าของมีอามาก่อน แดเนียลโทรมาอีกครั้ง เจสเลยขอเวลาส่วนตัว 5 นาทีกับเพื่อน ซึ่งมีอาก็แซวๆ แต่ก็ออกจากห้องไป คุณแม่ของเจสและไรลี่ที่ชื่อซูกลับมาถึงบ้าน เธอขอโทษที่ไม่ได้ไปงานครบรอบคุณแม่ของมีอา แล้วก็พูดให้กำลังใจกับเธอ เจสเดินมาถามแม่ว่าจะเข้านอนแล้วหรอ แม่ของเธอก็รู้ทันทีว่าถามแบบนี้จะออกไปข้างนอกใช่ไหม และรู้ว่าลูกสาวน่าจะนัดแดเนียลไว้ แต่เธอปฏิเสธไปว่าเปล่า ไม่ได้คิดจะออกไปไหน ซึ่งแม่ของเธอก็ไม่เชื่ออยู่ดีครับ แล้วบอกให้เธอล็อกประตูให้ด้วย เจสเดินออกมาเจอกับไรลี่ยืนรออยู่ ก็ถามว่านายจะทำอะไร เขาบอกว่ามีอาบอกว่าเขาไปได้ ซึ่งมีอาก็ไม่อยากปฏิเสธเขา แต่เจสไม่ให้ไป เขาเลยบอกว่าถ้าพี่ไม่ให้เขาไป เขาก็จะบอกกับแม่ว่าวันนี้พี่ไม่ได้ออกไปรับเขาเลยต้องรบกวนมีอามารับแทนเธอฟังเสร็จก็ไม่อยากมีปัญหากับแม่เลยต้องยอมให้เขาไปมีอายังเปิดวิดีโอในกลุ่มที่เหมือนมีคนถูกวิญญาณเข้าสิงให้ดูเพิ่มซึ่งเจดก็ไม่เชื่อและมองว่าน่าจะเป็นการแกล้งทำกันมากกว่าระหว่างนั้นคุณพ่อของมีอาโทรมาหาแต่เธอก็กดตัดสายทิ้งทั้ง3คนเดินมาถึงที่งานปาร์ตี้เฮลี่ทักทายกับเจดและแซลไรลี่และก็ดูไม่ได้ต้อนรับมีอาสักเท่าไหร่เธอพยายามชวนคนในงานคุยด้วยแต่หลายๆคนก็ดูไม่ได้สนใจเธอเท่าไหร่นักแดเนียลเข้ามาทักทายทั้ง3คนสวมกอดกันเฮลี่ถามเจดว่าพามีอามาทำไมเธอไม่ค่อยชอบมีอาเท่าไหร่จะเรียกว่าไม่ชอบขี้หน้าแบบนั้นก็ได้และบอกทุกคนว่าได้เวลาแล้วทั้งห้องปรบมือส่งเสียงดังชายคนนี้ชื่อจอสเขาถามเจดว่าพาน้องมาจะให้เล่นด้วยหรอซึ่งเธอก็บอกว่าเขาแค่มาดูเฉยๆระหว่างนั้นมีอาก็แอบมองเจดกับแดเนียลจับมือกันเหมือนว่าเธอยังมีใจให้กับเขาอยู่เฮลี่ถามว่าใครจะอาสามาลองคนแรกไหมมีอาก็บอกว่าเธอเองจอชถามว่าชัวร์นะเธอบอกว่าใช่แล้วทั้งห้องก็ปรบมือให้เธอทันทีเฮลี่ให้เธอนั่งที่เก้าอี้ยกมือขึ้นและนำสายมารัดไว้กับเก้าอี้เฮลี่ตะโกนบอกทุกคนว่าให้ช่วยจับเวลาให้ทีหลังจากเธอให้มันเข้ามาแล้วอย่าให้เกิน90วินาทีเด็ดขาดมีอาสงสัยว่าถ้าเกินแล้วมันจะเป็นยังไงเขาก็บอกว่ามันจะอยู่กับเธอยาวๆไงจอสดึงสายรัดแน่นมากเฮลี่จุดเทียนและบอกว่าการจุดไฟคือทำเพื่อเปิดประตูและเป่าให้ดับเพื่อปิดประตูนั้นจอชนำรูปปั้นรูปมืออันหนึ่งมาวางบนโต๊ะมันดูคล้ายรูปปั้นเซรามิกกลางมือเพื่อให้คนมาจับเฮลี่บอกให้เธอจับไปที่มันเธอเอามือไปวางเขาก็บอกว่าไม่ใช่ให้จับแบบคนจับมือกันน่ะเธอทำตามทีนี้ก็ให้พูดว่า talk to me เธอก็พูดตามทันทีพอหันมาก็เจอกับร่างของชายปริศนาคนหนึ่งนั่งอยู่ฝั่งตรงข้ามเธอตกใจจนปล่อยมือถอยออกมาทุกคนก็ขำกันใหญ่เหมือนว่าเคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนแล้วบีอาร์กลัวและถามว่ามันคืออะไรพวกเขาก็บอกว่าไม่รู้เพราะประสบการณ์ที่เจอมันแตกต่างกันบีอาร์สงสัยว่าชายคนนั้นหายไปไหนแล้วเจดตะโกนบอกให้เพื่อนเลิกแกล้งได้แล้วแต่เธอก็บอกว่าเห็นคนนั่งอยู่ตรงข้ามเธอจริงๆสาบานเลยก็ได้เจดก็เริ่มสงสัยเพราะเพื่อนไม่น่าจะโกหกเธอเลยจะพิสูจน์ด้วยตัวเองทุกคนตะโกนส่งเสียงเชียร์ให้ลุยต่อเธอจับมืออีกครั้งและบอกว่า talk to me พูดเสร็จก็ปรากฏร่างของหญิงคนหนึ่งที่สภาพเหมือนอยู่ในหนองน้ำมีอาตกใจอีกครั้งแต่พยายามตั้งสติเฮลี่บอกว่าไม่ต้องไปมองมันก็ได้ขอให้พูดแค่นั้นพอพูดเลยว่า I let you in มีอาเลยพูดตามว่า I let you in เธอก็หงายหลังลงไปบนโซฟาทันที จอสมาดีดนิ้วเรียก เธอหัวเราะออกมาดังมาก เหมือนว่ามันไม่ใช่ตัวเธอ และทำท่าเหมือนสำลักน้ำ เธอชี้ไปที่ประตู แล้วบอกว่าเขาอยู่ตรงนั้น มองมาที่ไรลี่ แล้วพูดว่าพวกเขาชอบเธอละเธอกำรามออกมาเสียงดัง แล้วหงายหลังลงไปอีกครั้ง ประตูบ้านเปิดออกได้เอง แล้วก็ปิดกระแทก จนทุกคนตกใจแต่ก็ตื่นเต้นไปด้วย เธอมองมาที่ไรลี่ แล้วบอกว่าเขามายืนอยู่ข้างหลังแล้ว ไรลี่ระแวงจนต้องหันหลังไปดู เฮลี่ตะโกนว่า 83 วินาทีแล้ว จอสเดินมาบอกว่าหมดเวลา เขาจะดึงมือออก แต่เธอดึงกลับ เลยกระชากออกมาสุดแรง ก็ยังไม่หลุด เธอตะโกนออกมาซ้ำๆว่าให้เขาหนีไป ไฟในห้องดับลง มีอายังตะโกนไม่หยุด ทุกคนมาช่วยกันดึงมือให้หลุด จนสุดท้ายหลุดออกมาได้ ไฟก็ติดขึ้นอีกครั้ง เฮลี่รีบเข้ามาถามเธอว่าเป็นยังไงบ้าง เธอบอกว่ามันสุดยอดไปเลย ทุกคนก็เฮขึ้นมาทันที จนเฮลี่ต้องบอกว่าเคสของเธอนั้นที่สุดแล้วตอนนี้ ทั้ง3คนกลับมาที่บ้าน ไรลี่รู้สึกกลัวเลยขอมานอนที่ห้องพี่สาว แต่เธอก็ไล่เขาออกไป เขาเลยเดินกลับมา แล้วมาขอให้มีอาอยู่เป็นเพื่อน เธอถามว่ามือนั่นทำให้เขากลัวหรือเปล่า เขาบอกว่านิดหน่อย และถามความรู้สึกว่าจับมือนั่นแล้วเป็นยังไง เธอบอกว่ามันเป็นประสบการณ์ที่แปลกแต่สุดยอดมาก เหมือนตัวเธอได้ปลดล็อกประสาทสัมผัสทุกอย่าง การได้ยิน การมองเห็น เธอรับรู้ทุกอย่างได้หมด มันเป็นอะไรที่เหลือเชื่อมาก เขาถามถึงคุณแม่ของเธอว่าท่านเสียได้ยังไง เธอบอกว่าแม่ทานยานอนหลับมากเกินไป โดยไม่ได้ตั้งใจ ตอนนั้นพ่อนอนหลับอยู่ที่โซฟา พอมาเจอแม่อีกทีในตอนเช้าก็ไม่ทันแล้ว มีรอยขูดที่ประตู และก็มีเศษไม้ในซอกเล็บของเธอด้วย เหมือนว่าเธอนั้นต้องการความช่วยเหลือ แต่ไม่มีใครได้ยิน เธอเลยรู้สึกโดดเดี่ยวมาตั้งแต่ตอนนั้น ไรลี่เองก็ปลอบใจว่าเธอไม่เหงาหรอก เพราะมีเขากับพี่สาวอยู่ด้วย มีอามาเก็บโทรศัพท์และหูฟังให้เขาเพื่อราตรีสวัสดิ์แต่ก็มีมือปริศนามาสัมผัสที่ตัวเขาด้วยเช่นกัน ตัดภาพมาที่โรงเรียน เจดเดินมาถามเฮลี่ว่าคืนนี้ว่างหรือเปล่า เพราะแดเนียลอยากลองจับมือนั่น และชวนไปที่บ้านของเธอ เพราะแม่จะไม่อยู่บ้านตอน3 ทุ่ม เขาบอกกับเธอว่าต้องไปปาร์ตี้ต่อตอน5 ทุ่ม งั้นก็เจอกันตอน4 ทุ่มแล้วกัน ทั้ง3คนก็ดูดีใจมากๆครับ แดเนียลมาที่บ้านของเจดซูเปิดประตูมาเจอ ก็ปิดประตูใส่หน้าเขา แล้วเดินมาถามลูกสาวว่าจะมีปาร์ตี้กันใช่ไหม ซึ่งทุกคนก็ปฏิเสธ และบอกว่าเดี๋ยวมีเพื่อนมาอีก2คนเท่านั้น เธอไม่อยากให้มีปาร์ตี้กัน และบอกว่าเธอรู้ทุกอย่างนะ เพราะเพื่อนบ้านบอกเธอหมด แล้วก็เดินออกไป พอถึงเวลาทุกคนก็ช่วยกันจัดพื้นที่ จอสเอามือมาวางบนโต๊ะ เป็นตาของแดเนียล มีอาอยากรู้ว่าได้มือนี่มาจากที่ไหน เขาบอกว่าเหมือนมันเคยเป็นของคนทรง และเชื่อว่าน่าจะถูกตัดออกมา แล้วโบกเซรามิกทับไว้ เจดฟังเสร็จก็บอกว่าเหลวไหล แต่จอชเชื่อว่าจริง มันน่าจะต้องเป็นมือของคนที่ติดต่อกับวิญญาณได้มาก่อน เขานำสายมารัดที่แดเนียลและบอกว่าได้มือนี่มาจากเพื่อนของเพื่อนที่ส่งต่อๆกันมาแดเนียลยื่นมือไปจับและพูดว่า talk to me เขาก็หันหน้าหนีทันทีเหมือนว่าเห็นวิญญาณ ทุกคนขำสนุกสนานกันใหญ่ รวบรวมสติอีกครั้ง และพูดว่า I let you in ก็หงายหลังไปที่เก้าอี้ทันที เกิดอาการชักเกร็ง เจดเห็นก็เป็นห่วงบอกให้หยุด แต่เฮลี่บอกให้ดูก่อน แล้วเขาก็คว่ำหน้าลงมา เงยหน้าขึ้น มองมาที่เจดและพูดว่าเขาไม่ชอบให้เธอมาโดนตัวเขารู้ไหม และนำมือลูบไปทั่วร่างของตัวเองพักหนึ่งและล้มลง น้องหมาที่ชื่อคุกกี้วิ่งมาเลียที่หน้า ทุกคนเห็นก็ตลกสนุกสนานกันใหญ่ ได้เวลาดึงมือออกเจดมาเป่าเทียนให้ดับแดเนียลได้สติ เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้น ก็บอกให้ลบคลิปเดี๋ยวนี้ ทุกคนก็หัวเราะชอบใจกันใหญ่ แต่เขาไม่ขำด้วย แล้วก็เดินออกจากห้องไป มีอาบอกว่าเธอขอเป็นคนถัดไปได้ไหม แต่เอาน้องหมาออกไปก่อน แล้วก็ห้ามทุกคนบันทึกวิดีโอด้วย ซึ่งเฮลี่ก็โอเค หลังจากนั้นทุกคนก็ลองจับมือนั่นกันอย่างสนุกสนาน จอชที่ทำท่าทางแปลกๆ เฮลี่มีอาการร้องห่มร้องไห้ มีอาก็ลอง แล้วเธอก็ร้องเพลงภาษาฝรั่งเศสได้อย่างลื่นไหล แดเนียลลองอีกครั้ง เขามีอาการคำรามเสียงดังออกมา ทุกคนคิดว่าน่าจะพอกันได้แล้ว เพื่อนของไรลี่อยากจะลอง แต่เจดห้ามเอาไว้ มีอาบอกกับเพื่อนว่าถ้าแค่ 60 วินาทีล่ะพอไหวไหม แต่เธอก็ไม่ยอมจนสองพี่น้องทะเลาะกัน เธอเลยเดินออกไปจากห้อง ไรลี่หันมาขอมีอา ซึ่งเธอก็ไม่แน่ใจ และบอกว่า 50 วินาทีได้ไหมล่ะ เขาโอเค ทุกคนก็เลยให้ลอง ไรลี่ยื่นมือมาจับ เฮลี่บอกว่ากดจับเวลาไว้แล้ว ไรลี่พูดว่า talk to me พอเขาเงยหน้าขึ้นมามอง ก็ไม่ได้ตกใจกลัว แต่ดูอึ้งๆไป เขาหันมามองหน้ามีอาแป๊บหนึ่ง แล้วพูดว่า I let you in แล้วก็หงายหลังขึ้นไปทันที เขาหันมาพูดว่าขอโทษ แม่ไม่ได้ตั้งใจให้เจ็บปวดเลย แม่คิดถึงลูกมากๆเลยมี แม่ไม่อยากให้ลูกเกลียดแม่ มีอาก็สงสัยว่าแม่เหรอเนี่ย เฮลี่บอกว่า 50 วินาทีแล้วหมดเวลาแล้ว แต่มีอาไม่ยอมหยุด เพราะเธอยังอยากคุยกับแม่ แม่รักทั้งสองคนมากๆลูก เธอก็บอกว่าเธอรักแม่เหมือนกัน ยังพูดไม่จบ ไรลี่ก็มีอาการเปลี่ยนไป ทุกคนพยายามมาช่วย แต่เก้าอี้ก็พุ่งหนีออกไป เจดวิ่งเข้ามาขวางเขาได้ทัน สถานการณ์เลยกลับกลายเป็นเลวร้าย มีอายังคงสตันกับเหตุการณ์ต่างๆ เธอเดินหนีออกมา มองไปตรงประตู ก็เห็นร่างของผู้หญิงยืนอยู่ คล้ายเป็นแม่ของเธอ แต่มองดีๆอีกทีก็หายไปแล้ว ตำรวจมาที่บ้าน เพื่อสอบปากคำทุกคนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น มีอากลับมาที่บ้านกับพ่อ พ่อของเธอขอคุยด้วยเขาสงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่และอยากให้เธอซื่อสัตย์กับเขาหน่อยเธอสวนกลับมาว่าพ่อล่ะซื่อสัตย์กับหนูไหมเธอสงสัยว่าพ่อปิดบังบางอย่างกับเธอเรื่องของแม่แล้วก็เดินเข้าห้องไปแล้วเธอยังแอบนำมือปริศนานั่นกลับมาอีกด้วยตัดภาพมาที่โรงพยาบาลเจดกับแม่มาเฝ้าอาการของไรลี่มีอาก็มาถึงเช่นกันเพราะเป็นห่วงเขาสู่เห็นมีอามาที่นี่ก็ออกมาด่าเธอทันทีเพราะคิดว่าเธอเป็นต้นเหตุที่ทำให้เขาต้องเป็นแบบนี้เราไล่ให้เธอกลับไปไม่งั้นจะแจ้งตำรวจมีอาเครียดมากแต่ทำอะไรไม่ได้เธอเดินไปเห็นห้องผู้ป่วยติดเตียงคนหนึ่งแล้วเหลือบไปเห็นเงาสะท้อนคุณแม่ของเธอในกระจกแต่พอหันหลังมาดูก็ไม่มีอะไรอยู่ตรงนั้นหันกลับมามองอีกทีร่างนั้นก็ยังอยู่และเดินลับหายไปเธอเดินตามร่างนั้นเข้ามาในห้องน้ำก็พบว่าไม่มีอะไรแต่พอจะเดินออกประตูบานหนึ่งก็ปิดลงได้เองมีเสียงเหมือนคนขูดอะไรอยู่ในนั้นเสียงผู้หญิงตะโกนเสียงแหบขอให้ช่วยเธอวิ่งไปพังประตูแต่ก็พบว่าไม่มีใครอยู่ในนั้นเลยเธอเดินออกมาข้างนอกก็เจอกับแดเนียลเขาวิ่งตามมาดูเธอว่าเป็นยังไงบ้างแดเนียลพามีอามาส่งเธอบอกเขาว่ามาพักที่บ้านของเธอก่อนก็ได้แต่แดเนียลก็กังวลเพราะเขากับเจสนั้นเป็นแฟนกันอยู่เธอบอกว่ามาในฐานะเพื่อนก็ได้เพราะเธอไม่อยากอยู่คนเดียวเขาเลยโอเคทั้งสองคนมาถึงบ้านมีอาบอกกับแดเนียลว่าไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะได้คุยกับแม่จริงๆแดเนียลกลับไม่คิดว่านั่นเป็นแม่ของเธอแต่มีอาเชื่อเพราะเธอบอกว่าวิญญาณนั้นเรียกเธอว่ามีซึ่งจะมีแต่พ่อกับแม่ที่เรียกเธอแบบนั้นแต่แดเนียลก็ยังไม่ปักใจเชื่อและบอกว่าพวกมันน่าจะอ่านใจเราได้เพราะมันเข้ามาในร่างกายของเรานะเป็นไปได้ที่พวกมันจะรู้เรื่องทุกอย่างของเราเธอดูไม่ค่อยเชื่อเขาเท่าไหร่และคิดว่าแม่ของเธอต้องการจะบอกอะไรกับเธอหรือเปล่าเธออยากลองทำอีกครั้งแต่แดเนียลบอกว่าเขาไม่คิดจะลองมันอีกแล้วซึ่งเธอก็ขอโทษเขาก็ขำที่ยังเห็นว่ารอยแกะสลักตอนที่ทั้งคู่คบกันยังอยู่ที่ประตูแดเนียลนอนหลับไปแล้วแต่มีอายังดูโทรศัพท์อยู่มันเป็นช่วงเวลาในอดีตของเธอและแม่แล้วเธอก็นอนหลับไปเธอฝันว่าได้สวมกอดกับแดเนียลและเห็นเหตุการณ์ที่พ่อช่วยร่างของแม่ออกมาเขาพยายามทำ CPR แต่มันก็ไม่ทันแล้วเธอสะดุ้งตื่นขึ้นมาก็พบว่ามันเป็นแค่ความฝันแต่พอสังเกตไปที่มุมห้องก็เหมือนว่ามีใครสักคนนั่งอยู่ตรงนั้นมองดูดีๆอีกทีก็มีร่างของหญิงสาวคลานออกมาร่างนั้นคลานเข้ามาใกล้แล้วก็จับเท้าของแดเนียลทำบางอย่างมีอาตกใจมากพยายามเรียกเขาให้ตื่นแต่พอเขาตื่นขึ้นมาก็กลับกลายเป็นมีอาเองที่เป็นคนทำเขาตกใจมากจนถอยหนีออกไปมีอาได้สติก็ตกใจและบอกว่าวิญญาณพวกนั้นยังตามเรามาอยู่เขาไม่เข้าใจเพราะเป็นเธอที่ทำตัวแปลกๆกับเขาเขาเลยออกจากบ้านไป มีอาเสียใจมาก เธอตัดสินใจนำมือออกมา จุดเทียน พูดว่าขอร้องนะคะแม่ Talk to me พอเงยหน้าขึ้นมา ก็เห็นแม่ของเธอตรงหน้า เธอถามแม่ว่าแม่ทำร้ายตัวเองจริงๆหรอ แม่ตอบว่าไม่ใช่ แม่ไม่เคยอยากจะจากลูกไปไหนเลย และบอกว่าไรลี่ต้องการความช่วยเหลืออยู่ตอนนี้ ซูดูแลไรลี่ในห้องน้ำ สามีของเธอโทรมา เธอเลยฝากให้ลูกสาวดูแลน้องไปก่อน ซึ่งไรลี่นั้นก็เกิดอาการเหมือนครั้งก่อนจนทุกคนต้องเข้ามาช่วยเขา ทุกคนมารวมตัวกัน จอสบอกว่าคนที่เป็นเจ้าของมือนี้คนก่อนเล่าให้เขาฟังว่าถ้าเราเกิดเสียชีวิตในขณะที่มันยังสิงร่างเราอยู่ มันก็จะได้ร่างเราไปตลอดกาลหรือน่าจะหมายถึงยึดร่างของเราไปเลย และคิดว่าวิญญาณนั้นน่าจะยังไม่ออกจากร่างของไรลี่ มีอาถามทุกคนว่าหลังจากนั้นแล้วเห็นอะไรแปลกๆกันไหม เฮลี่ก็ตกใจว่าเธอเห็นอะไร เธอบอกว่าเธอเห็นแม่ที่โรงพยาบาล และอีกครั้งตอนที่มันโจมตีแดเนียลที่บ้านของเธอ แดเนียลเลยต้องเล่าเหตุการณ์นั้นให้ฟัง ซึ่งก็ทำให้เจดไม่โอเคขึ้นมา แต่มีอาพยายามบอกว่านั่นไม่ใช่เธอ แต่เป็นวิญญาณพวกนั้น จอสบอกว่าทุกคนที่นี่ไม่มีใครเห็นอะไรทั้งนั้น ทำไมเธอถึงเห็นอยู่คนเดียว เฮลี่พูดขึ้นมาว่าชายที่ชื่อดักเก็ตเคยบอกเอาไว้ ว่าพวกมันจะพยายามเลียนแบบคนใกล้ตัวเพื่อหลอกเรา มีอาก็สงสัยว่าใครบอก จอสก็บอกว่าเป็นคนที่ให้มือนั่นมา และเขาก็เคยบอกว่าเขาเห็นวิญญาณเหล่านั้น ต่อให้ไม่ต้องจับมือแล้วก็ตาม หลังจากนั้นเขาก็เป็นบ้าจนใช้มีดทำร้ายพี่ชาย และยังจบชีวิตตัวเองอีกด้วย มีอาเลยอยากรู้ว่าเราจะไปเจอพี่ชายของเขาได้ไหม ทุกคนตัดสินใจมาพบกับโคล จอสบอกว่าอยากคุยเรื่องดักเก็ตเขาฟังเสร็จก็ด่าขึ้นมาว่าน้องชายเขาเห็นพวกนายเป็นเหมือนเพื่อนสนิท แต่สุดท้ายพวกนายก็พาเขาจนลงเอยแบบนี้ จอสบอกว่าเขาต้องการความช่วยเหลือ โคลปฏิเสธ แล้วเดินขึ้นรถบัสไป มีอาตัดสินใจขึ้นรถตาม ทุกคนก็ตามขึ้นมากันหมด เธอเดินมานั่ง และบอกว่าเข้าใจความรู้สึกที่เขาสูญเสียคนใกล้ตัวไป โคลบอกว่าสิ่งที่เข้ามาในร่างน้องชายเขา มันตามหลอกหลอน ต่อให้เขาหยุดแล้ว มันก็ไม่ยอมออกไป เจดบอกว่าน้องชายเธอก็เป็นแบบนั้นอยู่ โคลเลยบอกว่าต้องเอามันออกจากร่างให้ได้ พวกมันจะอ่อนแอลงตามระยะเวลาที่อยู่นานขึ้น มันต้องใช้เวลาน่ะ แต่เจดรู้สึกว่ามันน่าจะไม่ทันการ โคลฟังเสร็จก็หันมาด่าจอสว่าถึงเวลาที่จะหยุดพังชีวิตคนอื่นแล้วไหม เจดโมโห ลงจากรถ มีอาวิ่งตามลงมา เจดด่าเพื่อนว่าเป็นเพราะเธอที่ให้เขาลองมือนั่น มันอยู่ในร่างของเขานานถึง2 นาที มีอาฟังเสร็จก็ถามว่าเราได้เป่าเทียนให้ดับหรือยัง แต่ไม่มีใครจำได้เลย เธอเลยสงสัยว่าถ้าเราไม่ได้เป่าเทียนให้ดับล่ะ มันจะทำให้ประตูระหว่างสองโลกเปิดไว้อยู่ไหม เธอเลยเสนอให้ไรลี่ลองทำอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ให้ดับเทียนด้วย ซึ่งแน่นอนไม่มีใครเห็นด้วย แต่เธอก็บอกว่าไม่มีทางเลือกอื่นแล้ว จอชเลยยื่นมือนั้นมาให้ เธอบอกว่าใช้เสร็จแล้วจะเอามาคืน แต่เฮลี่ก็บอกว่าให้เผามันจนไม่เหลือซากไปเลย จอชขอให้เธอโชคดี แล้วเขาก็เดินจากไป ทั้ง3คนมาที่โรงพยาบาล เจดบอกว่าแม่จะมาถึงอีก1ชั่วโมง ทุกคนเข้ามาในห้อง ปิดม่าน นำมือออกมา จุดเทียน หยิบมือของไรลี่มาจับ แล้วพูดว่า talk to him Daniel เป่าเทียนให้ดับก็เงียบ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เธอขอลองอีกที ก็เหมือนเดิม เลยจะขอลองกับตัวเอง แล้วลองติดต่อกับเขาดู เพราะคิดว่าวิญญาณของเขาอาจจะขาดการเชื่อมต่อกับร่างนี้ แน่นอนว่าไม่มีใครเห็นด้วย และกลัวว่าถ้าเกิดเป็นอย่างอื่นเข้ามาและเลวร้ายกว่าเดิมจะทำยังไง แต่เธอไม่สนใจ แล้วลองทำทันที เธอบอกว่าไรลี่ talk to me ก็ปรากฏร่างของเด็กสาวคนหนึ่งขึ้นมา มีอาชี้ไปทางไรลี่ และถามว่าเด็กคนนั้นอยู่ที่นี่ไหม เด็กสาวกระซิบเบาๆว่าหนูพาไปได้ มีอาตอบว่าโอเค วิญญาณนั้นก็พูดว่า I let you in ทำให้มีอาก้าวข้ามเข้าไปในฝั่งของวิญญาณ ภาพที่เธอเห็นเป็นเหมือนขุมนรก เพื่อนๆดึงมือออกมา มีอายังสติแตกและช็อกจากสิ่งที่เห็น เพื่อนๆเลยเรียกสติและค่อยๆถามว่าเธอเห็นอะไร มีอาบอกว่าพวกมันจับเขาไว้ เธอโมโหมาก จนถีบมือนั่นกระเด็นออกไป มีอากลับมาที่บ้าน พ่อขอนั่งคุยกับเธอ และบอกว่าก่อนที่แม่จะจากไป เธอได้ทิ้งบางอย่างไว้ มันเป็นโน้ตข้อความสั่งเสียที่ขอให้มีอาและแม็กซ์ใช้ชีวิตให้มีความสุข เธอขอโทษทุกๆคน ก่อนที่จะตัดสินใจทำเรื่องแบบนั้น มีอาไม่เชื่อ เพราะเธอได้ยินแม่บอกมาอีกอย่าง ระหว่างที่พ่อเข้ามาปลอบ เธอมองไปเห็นแม่ยืนอยู่ข้างนอกบ้าน แล้วบอกกับพ่อว่าเดี๋ยวหนูกลับมา เธอเดินเข้ามาในห้องเพื่อคุยกับวิญญาณของแม่ แม่บอกว่าเธอไม่ได้เป็นคนเขียนกระดาษนั่น และอ้างว่าพ่อของเธอเป็นคนเขียน เธอทำท่าให้มีอาเงียบๆไว้ พ่อมาเคาะประตูห้องเรียกเธอให้เปิด แต่แม่ก็บอกว่านั่นมันไม่ใช่พ่อ มันจะเข้ามาทำร้ายลูก ซึ่งจริงๆแล้ว พ่อตัวจริงนั้นไม่ได้เคาะที่ห้อง แต่กำลังค้นกระเป๋าของมีอาอยู่ แม่บอกว่าไรลี่กำลังทุกข์ทรมาน เธอฟังเสร็จก็รู้สึกตกใจ และไม่รู้จะทำยังไงต่อ วิญญาณที่ปลอมเป็นพ่อเปิดประตูเข้ามาได้ พ่อตัวจริงได้ยินเสียงดังในห้อง วิญญาณพุ่งเข้ามาทำร้ายเธอ ทุ่มเธอจนกระเด็น และกดเธอไว้บนพื้น พ่อตะโกนเคาะเรียก มีอาตะโกนขอให้พ่อช่วย พ่อพังประตูเข้ามาได้ มีอาหยิบกรรไกรและทำร้ายวิญญาณนั้น แต่พอมองดูดีๆอีกที ก็เหมือนจะเป็นพ่อตัวจริงที่บาดเจ็บ มีอาตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นมาก หนังฉายเห็นมือที่วางนิ่งอยู่ในบ้าน ความวุ่นวายทุกอย่างมันเกิดขึ้นจากมืออาถรรพ์นี้ เจดรับสายจากมีอา เธอบอกว่ารู้วิธีจะช่วยเขาแล้ว แต่เจดบอกว่าอาการของไรลี่ดีขึ้นมากแล้วตอนนี้ มีอาไม่เชื่อ เพราะเธอเห็นกับตามาแล้ว และขอร้องเพื่อนให้มาที่บ้าน เธอจะแสดงบางอย่างให้เห็น เพื่อนเลยยอมไป และบอกว่าอีก10นาทีจะถึง เจดขับรถออกมาจากโรงพยาบาล แต่มีอานั้นแอบมาถึงที่นี่แล้ว เธอหลอกให้เพื่อนไปที่บ้าน และเดินมาที่ห้องของไรลี่ ซูเดินมาเห็นมีอาและเสียใจที่เธอสติแตกไปก่อนหน้านี้ เธอเชื่อว่าลูกชายนั้นน่าจะมีอาการทางจิตใจ เลยเกิดเหตุแบบนี้ขึ้นและขอโทษที่กล่าวว่าเธอมีอาขอเวลาอยู่ตามลำพังกับเขาซึ่งซูก็ยอมและเดินออกไปเจดมาถึงบ้านของมีอาแต่เหมือนไม่มีใครอยู่ในบ้านเธอตัดสินใจลงจากรถเดินเข้ามาในบ้านตะโกนหามีอาพอเดินเข้ามาในห้องก็ตกใจเพราะเห็นแม็กซ์กำลังนั่งบาดเจ็บอยู่พอมีอามองมาอีกทีร่างนั้นก็กลับเป็นร่างของคนสูงวัยนอนอยู่บนเตียงและหันมาหัวเราะใส่เธอเจดรีบโทรหาแม่บอกว่าให้รีบไปดูน้องเพราะมีอาเป็นตัวอันตรายเธอเข้ามาดูก็ไม่เจอสองคนนั้นแล้วเจดมาถึงโรงพยาบาลเธอสังเกตเห็นมีอากำลังเข็นรถเข็นไปที่ไหนสักแห่งมีอาเข็นรถเข็นมาที่ถนนร่างที่นั่งอยู่นั้นเป็นร่างของวิญญาณมีมือของแม่เธอมาจับที่หลังเกลี้ยกล่อมเธอให้ทำอย่างที่ต้องการเธอตัดสินใจปล่อยมือรถยนต์ที่ขับผ่านมาชนกับบางสิ่งเข้าอย่างจังแต่กลับเป็นมีอาเองที่กระโดดลงมาบนถนนเธอขยับตัวลุกขึ้นมามองเห็นเจสที่กำลังกอดน้องชายอยู่แล้วจู่ๆเธอก็มาเดินอยู่ในโรงพยาบาลมองไปเห็นไรลี่ที่อาการดีขึ้นมากๆแล้วเธอมองไปเห็นพ่อพยายามตะโกนเรียกแต่เขากลับไม่ได้ยินเธอเลยเธอตะโกนเรียกครอบครัวของเพื่อนที่กำลังเดินทางกลับแต่ก็ไม่มีใครได้ยินเธอยืนตรงกระจกก็พบว่าไม่มีเงาสะท้อนของตัวเองในนั้นเธอเริ่มรู้สึกตัวหรือว่าเธออาจจะกลายเป็นวิญญาณไปแล้วเธอวิ่งตามพ่อที่กำลังขึ้นลิฟต์แต่ไฟทั้งหมดก็ดับลงเหลือไว้แต่เพียงความมืดมีเสียงจุดเทียนดังขึ้นเกิดแสงสว่างขึ้นมาไกลๆเธอเดินเข้ามาหาแสงนั้นก็เห็นเป็นมือข้างหนึ่งยื่นอยู่เธอเอื้อมมือมาจับมือนั่นแล้วภาพก็ตัดมาเป็นเธอจับมือชายคนหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางกลุ่มเพื่อนๆเขาทำหน้าตกใจที่เห็นมีอาเพื่อนที่อยู่ข้างๆพูดภาษากรีกเหมือนบอกวิธีกับเขาชายคนนั้นพูดขึ้นมาว่า I let you in แล้วหนังก็จบลงครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับเรื่องนี้สรุปสั้นๆในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับเป็นภาพยนตร์กระแสหลักเรื่องหนึ่งเรื่องราวเกิดจากมือปริศนาไม่ทราบแหล่งที่มาวิธีใช้คือจุดเทียนจับมือแล้วพูดว่า talk to me ก็จะปรากฏร่างของวิญญาณที่เชื่อมต่อกับเราผ่านมือนั้นถ้าเราพูดต่อว่า I let you in วิญญาณเหล่านั้นก็จะเข้าสิงร่างและควบคุมร่างของเราให้ทำสิ่งต่างๆมันได้ทำร้ายดักเก็ตและพี่ชายของเขาจนส่งต่อมาที่จอชกับไฮลี่มีอานั้นไม่ได้เป็นที่ยอมรับในกลุ่มของเฮลี่เท่าไหร่เธอคงคิดว่าอยากจะเป็นจุดสนใจเลยท้าจับมือเพื่อให้ทุกคนยอมรับรวมถึงความผิดพลาดที่ยอมให้ไรลี่ได้ลองและเกิดประสบการณ์ที่เหมือนเป็นวิญญาณของคุณแม่มาสื่อสารด้วยทำให้เธออยากที่จะคุยต่อจนเกินเวลาตามกฎออกไปลงเอยเป็นความเสียหายจนยากที่จะกลับไปแก้ไข ตัวหนังทำให้เราคิดได้หลากหลายว่าช่วงแรกสุดนั้นเป็นวิญญาณของแม่มีอามาจริงๆหรือไม่ เพราะราลี่มีอาการ stun ครู่หนึ่งและหันมามองที่มีอาแต่ก็ไม่ได้พูดอะไร แต่ส่วนตัวของผมนั้นเอนเอียงไปทางที่ไม่น่าจะใช่แม่ของมีอายิ่งช่วงท้ายของหนังนั้นยิ่งไม่ใช่แม่ของมีอาแน่นอน แต่เป็นบางสิ่งที่มาล่อหลอกเธอให้ทำสิ่งไม่ดีต่างๆ จนตอนสุดท้ายที่มีอาตัดสินใจจบทุกอย่างที่ตัวเธอ จนกลายเป็นวิญญาณล่องลอยในความมืด และกลายเป็นประสบการณ์ Talk to Me กับผู้ใช้รายใหม่ที่อยู่ในประเทศกรีกครับ เรื่องนี้นั้นถูกสร้างโดยผู้กำกับที่ไม่เคยทำหนังยาวมาก่อนเลย ทั้งสองคนชื่อแดนนี่และไมเคิลฟิลิโปสองคนนี้เป็นยูทูบเบอร์เจ้าของช่องรักะรักะและไมเคิลฟิลิโปเองนั้นก็เข้าฉากในตอนต้นของเรื่องแว็บหนึ่งด้วย ในตอนที่โคมาตามหาน้องชายของเขา ฉากที่มีอาก้าวข้ามไปในโลกของวิญญาณ ในตอนแรกผู้กำกับนั้นได้ทำออกมาน่ากลัวเกินกว่าที่เห็นกันในต้นฉบับมาก แต่ต้องลดทอนให้เบาลงเพราะต้องการให้ผ่านเรตติ้ง ลวดลายต่างๆที่เขียนบนมือนั้น ผู้กำกับท้าให้คนได้แกะข้อความบนมือถ้าสามารถทำได้ เขาบอกว่าหลายๆคำที่เขียนขึ้นนั้นมีความหมายไว้หมด ภาคต่อของ Talk to Me นั้นได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้ว โดยใช้ชื่อว่า Talk to Me แต่เปลี่ยนเป็นเลข 2 โดยมีความเป็นไปได้มากที่นักแสดงหลักอย่างมีอาจะกลับมารับบทรวมถึงแก๊งหลักของทุกคนด้วยครับ เพื่อนๆมีความเห็นเรื่องนี้อย่างไรบ้าง มาคอมเมนต์กันอย่างสุภาพได้นะครับ แล้วอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ กดกระดิ่งติดตาม เพื่อจะได้ไม่พลาดสปอยหนังเรื่องอื่นๆจากเรา แล้วผมจะนำหนังแปลกๆใหม่ๆมาสปอยให้พวกเราชมกันเรื่อยๆแน่นอนครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมจากใจจริงสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ